ถามว่ามึงเห็นหรือยัง มันไม่ใช่มันดับ
เดี๋ยวนะคะพระอาจารย์ การที่ว่าไม่มีความคิดเลย มันคือเรามันคือยังไงนะคะที่เมื่อกี้พูดเมื่อกี้ตอนแรก
ไม่มีความคิดมันจะเป็นตัวที่มัน เอาง่ายๆมันเป็นสภาวะ
อืมมันเหมือนกับว่าไปอยู่กับการไม่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถ้าเขาไป โบมันพูดยากละเอียดมันไม่เข้าใจหรอกพูดไปมันก็แค่พูดหรอกมันไม่ใช่ระดับของพูด ที่บอกความคิดหายวิญญาณหาย อันเนี้ยมันเป็นการไม่เสวยอารมณ์เบื้องต้น มันจากที่เราเคยเสวยอารมณ์แล้วมันพอมันไม่เสวยอารมณ์อ่ะ มันก็เลยเหมือนว่ามันไม่คิด แต่คือมันออกมาในระดับหนึ่งอ่ะ มันเหมือนความคิดที่เราคิดแล้วมันหยุดคิดอยู่ๆมันตอนมันโกรธมันหายโกรธแต่มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวนี้มันต่างว่า มันสามารถไปอยู่ตรงไม่โกรธได้ไง กำลังมันยังมีอ่ะมันก็เลยไปอยู่ตรงนั้นได้ ไปอยู่ตรงไม่โกรธมันก็เลยเหมือนคือคล้ายว่า มันไม่คิดแล้วหรือว่าไม่โกรธแล้วอย่างเงี้ย ทีนี้มันสามารถหลบอยู่ตรงนั้นได้เลยอยู่ตรงนั้นได้เลยถาวรเลยพออยู่บ่อยๆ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 ไป มันกลายเป็นเหมือนตัวเองไม่คิด แต่พอมีเรื่องอะไรมาตอบได้ทุกอย่าง เหมือนมันหลอกอ่ะ เหมือนมันหลอกว่าไม่คิดอ่ะ มันไปบล็อกตัวนั้นไปบล็อกตัวเองไว้ว่าตรงนี้คือการไม่คิด แล้วมันก็อยู่เลยอยู่อย่างนั้นเลย เหมือนไม่เสื่อมแล้วอ่ะพูดง่ายๆ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ก็อยู่ไปอะไรไปนั่นไปเดี๋ยวมันจะเริ่มวบๆแวบๆให้เห็น เฮ้ย มันยังมีอีกชั้นหนึ่งมันยังคิดอยู่นะ ตรงนี้ไม่คิดจริงย้อนไปตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มันไม่คิดนะ แต่มีตัวคิดอยู่นะ พอวันนึงมันพลิกไปอีกทีมันถึงรู้ว่าอ๋อ อันเนี้ยที่เราบอกว่าขั้นสอง ที่มันเห็นว่าอีกตัวที่ไม่คิดตัวนั้นนะโอ้ ถ้าคนไปอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยฮะบอกเลย
หมาย
ก็เคยบอกไงแค่ความคิด
ค่ะ
ความคิดหายอ่ะ มันคิดไม่ได้ คิดอะไรคิดไม่ได้ แต่มีสตินะไม่ใช่ตื่นขึ้นมาแล้ว มารู้ว่าตัวเองไม่คิดนะอันนั้นยังไม่มีสติตลอดต่อเนื่องนะ คนที่ความคิดหายเขาไม่ได้ไปฝึกอะไรเลยอยู่ๆมันหายปั๊บเฮ้ยเราไม่คิดเหรออย่างนี้เลยนะ แล้วอยู่ไปเอาคนก็ มองเข้าไปใจเคยปรุงนู่นปรุงนี่เคยชอบไม่ชอบอะไรอยู่ๆมันปั๊บมันหายไม่ใช่ว่างนะ มันเหมือนไม่บันทึกอะไรอ่ะ มันก็เหมือนความคิดอ่ะมันไม่บันทึกอะไรมันไม่มีอะไร แต่ถ้าพวกที่ฟอกก็ไปฟอกทำเอาศีลเอาอะไรไปเข้าไปด้วยอันนี้ไปฟอกวิญญาณเนี่ยเพื่อจะทำให้ตัวนี้บริสุทธิ์คนละเรื่องเลย ส่วนมากเป็นอย่างนั้นไปฟอกให้มันบริสุทธิ์ จิตมันบริสุทธิ์ที่เขาเรียกจิตบริสุทธิ์มันไม่ใช่บริสุทธิ์มันไม่มีความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ถ้ายังเป็นภาษาอยู่ก็ยังไม่ใช่หมดอ่ะ มันไม่เสวยอารมณ์มันไม่มีอารมณ์มันรู้อย่างเดียวอ่ะถ้ามันเข้าใจจิต ต้องชี้ได้ทุกจุดด้วยมันถึงบอกไงว่า มึงบอกได้ไหมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นคนชี้ได้ คำสอนพระพุทธเจ้าท่านชี้ได้ในช่างผู้ปลูกเรือนยอดเรือนโครงเรือนท่านชี้เป็นยอดโครงเรือนถ้ามันเป็นสิ่งเดียวกันท่านจะไปแบ่งว่ายอดเรือนโครงเรือนทำไมอ่ะ ท่านจะไปแบ่งเป็นรูปเป็นนามทำไมอ่ะ ท่านก็พูดเรื่องเดียวไปเลยถ้ามันอย่างเดียวกันอ่ะ ถ้าบอกเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ถ้าเป็นหนึ่งเดียวกันมึงต้องไม่มีตรงนี้มึงจะเป็นคนอยู่แล้วมึงบอกเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมเอาสัจธรรมคืออะไรอ่ะ บอกว่าหนึ่งเดียวกับจักรวาลหนึ่งเดียวกับต้นไม้ไหนมึงเป็นได้หลายอย่างนะกูก็เห็นมึงเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย สมมติมึงเป็นควายอ่ะมึงบอกมึงเป็นเสือเป็นหมาเป็นไส้เดือนเป็นกิ้งกือเป็นต้นไม้มึงก็พูดไปเพ้อเจ้อไปเลยกูก็เห็นมึงเป็นควายเหมือนเดิมเนี่ย คำพูดแต่มึงพูดได้ถ้าพูดแล้วคนเขาไม่รู้เรื่องด้วยมึงพูดทำไม ความหมายของคนที่มันนั่นอ่ะจะพูดทำไมอ่ะ มึงก็รู้คนเดียวดิ เหมือนเป็นด็อกเตอร์มึงไปเล่าให้เด็กฟังโชว์ความฉลาดโชว์สิ่งที่มึงเรียนมาเงี้ย เด็กมันรู้เรื่องกับมึงเหรอ เขาถึงบอกเขาจะพูดเฉพาะคนที่พูดได้เขาจะรับได้จะป้อนอาหารก็ต้องดูคนที่จะกิน ไม่ใช่เพ้อเจ้อไปเรื่อย ถ้าพูดไปอย่างนั้นมันไปเรียกธรรมะเพ้อเจ้อ คนที่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจหรอก คำว่าว่าง โปร่งโล่งสบายเบาอะไรพวกเนี้ยเป็นสภาวะหมดเลยอะ
อืมไม่ใช่จิตเดิมที่เข้าใจ
ไม่ใช่เราไม่ต้องพูดก็บอกว่าจิตมันก็ยังเป็นนี่คือขันธ์อยู่
กัน
แม้กระทั่งไม่คิดแม้กระทั่ง ดับอะไรหายไม่เสวยอารมณ์เป็นสภาวะหมดเป็นสภาวะธรรมหมด ถ้าขาดจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอก บอกว่าถึงไม่มีตัวตนไม่มีอะไรมึงก็ยังพูดได้อยู่ก็แสดงว่ามันยังมีอยู่มึงยังพูดได้อยู่ เพราะธรรมะมันไม่ใช่คำพูด มันเป็นปัญญามันเป็นการรู้แจ้ง เหมือนแค่ว่ารู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกไม่ใช่ภาษาไม่ใช่คำอธิบายจะพูดต่อได้ แต่ที่พูดทั้งหมดที่สอนกันอยู่เนี่ยมันเป็นระดับการศึกษา ไอ้ที่เขาออกมาโต้ตอบอ่ะถ้ามันรู้จริงอ่ะมันไม่ได้ออกไม่มีทางออกมาจากปากมึงไม่มีทางออกปลายนิ้วไอ้พวกที่คอมเมนต์อยู่พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย หางอึ่งยังไม่มีเลย มีแต่ความจำ มีแต่ความเชื่อมีแต่ความที่ตัวเองเข้าใจว่างั้นอ่ะ เพราะปัญญามันไม่ใช่รู้นี่อย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่รู้เรื่องบนโลกนี่เรียกปัญญาไม่ใช่ อะไรเกิดขึ้นมาเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาตอบได้ทุกอย่างใครถามอะไรตอบทุกอย่างนี่ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาไม่ใช่การแสดงออก ปัญญาเป็นเรื่องของข้างในไม่ใช่เรื่องที่พรั่งพรูออกมาไม่ใช่นักแต่งเพลงแต่งนิยาย แต่บอกว่าพระพุทธเจ้าก็ยังสอน ท่านสอนท่านเผยแผ่ศาสนาก็ต้องสอนดิ แต่มึงจะลืมนะนั่นพระพุทธเจ้านะดวงอาทิตย์นะ รู้หมดแล้วรอบหมดแล้ว ท่านมีแสงสว่างในตัวเองนะ ดวงจันทร์นี่รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มาเห็นไหมมันไม่เคยแต่ว่าก็อยู่มันอย่างนั้นมันก็รับแสงนะแต่โลกมันหมุนไป มันก็เกิดกลางวันกลางคืน นะอันนั้นก็เป็นปัญญาในระดับของ รับช่วงต่อมาเฉย แต่ดวงจันทร์มันก็ไม่เคยว่ามันมีแสงไม่มีแสงนะมันก็อยู่มันเฉย แต่พอคนขึ้นไปดวงจันทร์แล้วมันไปไหนอ่ะ พอขึ้นไปดวงจันทร์แล้วเป็นยังไงอ่ะมันก็ขึ้นไปอยู่ได้ไหมมันก็ไปมันนี้ มันก็ไปเห็นได้เอาง่ายๆกูพูดผิดไปผมไม่ใช่นักดาราศาสตร์กูไม่รู้ มันก็ไประดับการศึกษาหมดเลยไหม ศึกษาเรียนรู้แต่ไม่เคยไปหรอก มานั่งคุยเถียงเรื่องดวงจันทร์เนี่ยมันเคยไปเหรอ ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์บอกดวงจันทร์เป็นอย่างนั้นงี้มันเคยไปอยู่เหรอมันเคยไปนั่งบนนั้นเคยปลูกบ้านอยู่บนนั้นเคยไปนอนกลางเต็นท์เหรอ ดวงอาทิตย์ใหญ่เท่านั้นเท่านี้แสงความร้อนเท่านั้นเท่านี้โอ้โห เก่งมีเครื่องมือวัดด้วย มันก็คำนวณเอาเท่านั้นแหละ หลัก คณิตศาสตร์นู่นนี่นั่นมาถอดอะไรออกมาไปนู่นนี่นั่นเป็นอะไรเห็นไหม มันไม่ได้เป็นการที่ไปเจอของจริงมันไม่ได้เป็นการที่ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะไม่ได้เป็นการที่ไปรู้จริงๆนะ เอาใครเข้าไปอยู่ในดวงอาทิตย์ใครไปนอนกลางเต็นท์ที่นั่นถึงรู้ว่าความวัดเอาอะไรไปวัดแต่วัดแบบโลกไง ความร้อนเท่านั้นเท่านี้ใหญ่เท่านั้นเท่านี้เห็นไหมแล้วเราก็เชื่อเป็นจริงเป็นจังหมดเลยอ่ะ ว่าดาวอังคารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นมีหลุมนั่นหลุมนี่อีกด้านหนึ่งเราไม่เคยเห็นไม่มีใครเคยไปนู่นนี่ก็ไปมุมไอ้คนที่ไปมุมนี้ก็ไปกันหมดแล้ว ไอ้คนที่ไปบอกทำไมมานี้ขยะอวกาศเยอะมากนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้มันนะ ไอ้คนที่ไปมันก็ว่างั้นนะแต่เราเชื่อเลยนะว่ามันมีขยะอวกาศ <laughs> เห็นไหมมันก็ไปเรื่อยคนศึกษาเรื่องไหนก็บ้าเรื่องนั้นนะ เพราะมันเป็นระดับการศึกษา แต่ความจริงเราไม่เห็นนะ เหมือนเขาพูดอะไรมาเราเชื่อเลยแต่เรายังไม่รู้อ่ะ เห็นไหมเหมือนกันเลย